แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้ประเทศไทยนะครับในช่วงที่สองนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะนำเสนอในเรื่องของการทำดีอีกหนึ่งเรื่องครับอาจารย์นั่นก็คือการที่ช่วยสนับสนุนในกลุ่ม SMEs และเกษตรกรไทย เป็นกิจกรรมของชมรมคนทำดีนะครับนำโดยคุณกิตกาญจนบัตรท่านเป็นประธานชมรมคนทำดี
ครับ
เดี๋ยวเราไปเข้าสายกับคุณกิตกันนะครับว่าชมรมนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ฮะ
สวัสดีครับคุณกิตครับ
ครับสวัสดีครับคุณ Kritchai และดรโรจนศักดิ์ครับ
ครับขอบคุณสวัสดีครับท่านครับ
ครับผม ขออนุญาตท่านแนะนำหน่อยได้ไหมครับในเรื่องของชมรมคนทำดีแล้วก็ทางธุรกิจท่านสักนิดหนึ่งครับว่าทำธุรกิจอะไรอยู่ครับถึงมาทำชมรมคนทำดีครับ
ครับตัวผมกฤษกาญจนบัตรนะครับก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทคาร์แลคไทยเยอรมันนะครับก็เป็น
ครับ
ผู้ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ บำรุงรักษาสีรถยนต์ของคาร์แลคแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องลิควิโมลี่
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกหลายๆตัวครับ
อืม เคยเคยใช้ฮะเคยใช้ผลิตภัณฑ์ของท่านฮะ
ครับ ครับ แล้วท่านก็มาทำชมรมคนทำดีใช่ไหมฮะ
ขอบพระคุณครับ ครับเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วครับเราก็เลยรวมกับเพื่อนๆที่จะมาจัดตั้งชมรม
ครับ
คนทำดีขึ้นมานะครับเพราะว่าเราเราก็อยากจะ
ครับ
สืบสานแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ท่าน ทรงได้ตรัสสอนให้พวกเรา ประพฤติเป็นคนดีแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
อะไรที่ทำให้ท่านเกิดแนวคิดตรงนี้ขึ้นมาฮะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือในหลักการเนี่ยเราก็คือเมื่อเราสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็อยากจะแบ่งปัน เพราะในตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นโค้ชด้วยเป็นที่ปรึกษาให้กับพวก SME ต่างๆแล้วก็ปกติก็จะเป็น
ครับ
แขกวิทยากรรับเชิญที่ไปสอนตามมหาวิทยาลัยที่เขาเชิญไปบรรยาย นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราตัวเราเองก็มีคุณค่าเราสามารถที่จะช่วยคนได้อีกมากแต่แทนที่เราจะไปให้เงินทองเนี่ยเราคงไม่สามารถให้ได้เราก็เลยให้ความรู้แล้วก็ดึงเพื่อนๆอาจารย์
ครับ
แล้วก็ที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยรวมกัน
ครับ
ประมาณสิบสี่ สิบสี่ท่านรวมกันนะฮะหลายหลากหลายแขนงวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นการตลาดเอ่อ เอ่อเทคโนโลยี ไฟแนนซ์ การเกษตรอะไรเงี้ยมีความหลากหลาย
อืม
ครับ
โดยโดยโดยเราก็ได้ได้เปิดเปิดตัวไปที่ที่ที่ไบเทคนะฮะบางนาแล้วก็ค่อยๆกระจายสร้างกลุ่มคน ทำดีเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยผ่านกิจกรรมของเราเองปีหนึ่งก็ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับตามกำลังและเวลาที่เราสามารถจัดทำได้ครับ
ครับ
ในในชมรมเน้นในเรื่องอะไรครับนโยบายหลักเลย
เราเราสนับสนุนในเรื่องของ SME นะครับส่งเสริม SME แล้วก็เกษตรของคนไทย นะครับเพราะเรามองว่าเกษตรของคนไทยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมัน ยังขาดในเรื่องของการบูรณาการเรื่องการตลาดเรื่องความรู้เรื่องการจัดการซึ่งเราก็จะจัดสัมมนาแล้วก็จัด หัวข้ออบรมพวกนี้เมื่อประมาณสักหนึ่งปีถึงสองปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ค่อยๆจะเห็น เอ่อหลายๆคน SME เล็กๆหลายๆคนเนี่ยเริ่มยืนขึ้นได้แล้วก็ปรับตัวได้ดีขึ้นครับเหมือนภาพที่เห็นนะ
อืม ครับ แล้วการให้ความช่วยเหลือในสังคมในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผมเห็นทางคุณกิตก็มีกิจกรรมอยู่หลายๆอย่างเลยนะฮะ
ครับครับในช่วงนี้เนี่ยก็เรียนโดยตรงว่าเราก็มีกิจกรรมที่ แบ่งปันให้กับคนที่อยู่รอบข้างนะครับเนื่องจากว่าทำเลของเราที่ทำการชมรมอยู่แถวบางแคสิบสี่ เราก็เลยทำการรวบรวมนะครับ พี่ๆน้องๆในบริษัทเราเป็นตัวตั้งก่อน นะครับแล้วก็ ตัวบริษัทเองเนี่ยเราก็รวบรวมในการที่จะแจก สิ่งของไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับปัจจัยนะครับจำนวนหนึ่งให้กับคนที่มาซึ่งซึ่งหลังจากที่ที่ที่มีปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยตอนแรกเราก็คาดหวังไว้ว่าจะมีคนมา เข้าแถวต่อรับมาประมาณสี่ร้อยคนแต่
ครับ
อืม
จริงๆแล้วมาถึงแปดร้อยคนซึ่งมันเยอะมากเพราะเราติดป้ายแค่สองวันเอง
อืม
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเราทำให้เห็นเลยครับว่าคนคนไทยในปัจจุบันนี้ยังมีความยากจนแล้วก็ลำบากอย่างมาก นะครับเราก็มีความรู้สึกว่าเราเห็นใจแล้วก็เอ่อเรายังพอมีเรี่ยวแรงที่จะแบ่งปันเราก็เลยลุยรวมน้องๆรวมทุกๆคนที่บริษัทเนี่ยก็จัดจัดการในการแจกสิ่งของให้ซึ่งนั่นนั่นคือโครงการแรกนะครับก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็มีความเรียบร้อยก็ต้องขอบคุณเทศกิจ
ครับ
นะครับสำนักงานเขตบางแคนะครับแล้วก็สน.เพชรเกษมที่มาช่วย นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเราก็ทำให้เป็นการแบ่งปัน
ครับ
นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีโครงการที่จะทำต่อนะครับซึ่งอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าก็คือเราได้รวบรวมเมล็ดพันธุ์ผัก สวนครัวทั้งหมดเลยนะฮะเป็นจำนวนเยอะเลยแล้วก็จะแบ่งเป็นชุดๆๆๆก็มีผักบุ้งบ้างมีมีต้นหอมบ้างมี
ครับ
เอ่อก็อะไรรับผักสลัดหรือผักอะไรพวกนี้ที่ที่เป็นประโยชน์แล้วก็จะให้เขาไปปลูก
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแจกในในในช่องของ Facebook ก็เริ่มส่งไปในวันพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเริ่มประชาสัมพันธ์ให้กับคนในละแวกเนี่ยที่เขารู้สึกว่าเขาลำบาก
ครับ อืม
แทนที่เขาจะมารอรับข้าวสารรอรับข้าวกล่องเนี่ยเราก็จะให้เมล็ดผักไปให้ดินไปให้อุปกรณ์ในการปลูกทุกอย่างไปเพื่อให้เขาปลูกแล้วสามารถที่จะ
ครับ อืม
สร้างแหล่งอาหารและพึ่งพาตนเองได้นี่คือเป็นแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงตรัสว่าถ้าเราให้เบ็ด และสอนเขาตกปลาเนี่ยมันจะดีกว่าการที่จะไปให้ให้เงินทองหรือให้สิ่งต่างๆเพราะมันพวกนั้นก็ใช้แล้วหมด
คือ คุณกิตครับก็คือหมายว่าให้ไปปลูกในในในกระถางหรือว่าไงฮะ
ใช่ครับเราเราจะมีภาชนะให้เขาหลากหลายนะครับเราเนื่องจากว่าเรามีพวกไม้พาเลตพาเลตก็คือไม้ไม้สนไม้ยางอยู่เราก็
ที่
ครับ
จะเตรียมเป็นท่อนๆให้เขา
กลุ่มกลุ่ม
อืม
นะครับเขาก็สามารถ
ที่ให้คือคือกลุ่มที่ไหนฮะท่าน
เอ่อแถวบางแคสิบสี่ครับในละแวกนี้ที่เขาเดือดร้อน
ครับ
เขาสามารถจะเอาไม้พาเลตไปเราให้ดินเป็นกระสอบกระสอบเป็นถุงๆไปแล้วก็เอาเมล็ดผักไปโรยๆๆมันก็ขึ้นแล้วฮะ
อืม ครับ
อย่างอย่างหอมเนี่ยเสียบลงไปในสามวันก็ได้ได้ต้นหอมโผล่ขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
ครับ
ไม่อะที่ที่
นะครับเขาก็
ไม่แต่คุณกิตเขาทำผ่านในโซเชียลด้วยถ้าเกิดใคร
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่เข้าไปในโซเชียลแล้วไปขอทางผ่านโซเชียลคุณกิตก็ให้ด้วย
เราส่งให้ เราส่งให้เราส่งไปรษณีย์ให้ฟรีเลย
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็เราทำตัวอย่างเราทำตัวอย่างครับเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์นิดนึงเราทำตัวอย่างเราเอากระป๋องพลาสติกอะขวด
เพราะ
ครับ
น้ำอะมาตั้งทำเป็นตัวอย่างเป็นสวนแนวตั้งซึ่งซึ่งซึ่งทำใบเนี้ย
ครับ อืม
นะครับเย็นวันนี้เองก็ทำเป็นสวนแนวตั้งนะครับก็ ใครไม่มีที่ก็ทำเป็นสวนแนวตั้ง
ครับ
ตีตีกับไม้พาเลตเป็นแล้วก็พิงแค่ข้างกำแพงครับ
ครับ
ท่านก็สามารถที่จะปลูกผักปลูกอะไรพวกนี้ได้ไม่ลำบากเลยเราเตรียมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ขวดน้ำพลาสติกคุณก็เอาไปทำแล้วมีตัวอย่างให้ดู
ครับ
นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นแล้วจุดที่สองที่อยากจะเรียนอาจารย์คือ เราเนื่องจากว่าเรามี เอฟ ซี ที่ที่ติดตามตัวผมเนี่ยผมก็รวบรวมขอ ขอการรับบริจาคจาก เอฟ ซี ต่างๆก็คือแฟนคลับผมเนี่ยก็ได้มาน่าจะประมาณผมว่าเยอะเลยครับเป็นเป็นหมื่นๆเมล็ดเลยไม่ว่าจะเป็นพยูงไม้สักประดู่
ครับ อืม
นะ
ครับ
ชิงชันอะไรพวกนี้เต็มไปหมดแล้วเราก็จะมาแยกแยกเมล็ดเราจะทำการแบ่งเมล็ดให้ครอบครัวละหนึ่งร้อยเมล็ด และส่งให้เขาไปปลูก
อืม
ให้มาลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วไปปลูกไปปลูกเนี่ยให้ได้ความสูงประมาณสิบเซนนำกลับมาเราจะรับซื้อคืนในราคาห้าบาทถึงสิบบาทดังนั้นครอบครัวหนึ่งก็จะมีรายได้ห้าร้อยถึง
ครับ ครับ อืม
หนึ่งพัน บาท
ครับ
ภายในระยะเวลาสามสัปดาห์
ก็จะเป็นพวกพืชผักสวนครัว
เอ่อไม่ใช่พืชผักสวนครัวครับอันนี้เป็นเป็น
ไม่ใช่อันนี้คือเป็นไม้ยืนต้นใช่ไหมฮะ
ไม้ไม้ไม้ป่าเลยครับไม้ประดู่ไม้สักไม้ยาง
ไม้ป่า
อ๋อขอให้มันขึ้นก่อนใช่ไหมฮะ
นาพวกเนี้ยเตรียมให้หมด ให้ขึ้นประมาณสิบเซนแล้วนำมาที่ชมรมเราจะจ่ายคืนให้
สิบเซนนี่ใช้เวลากี่เดือนฮะ
สามสัปดาห์ครับสามสัปดาห์
สามสัปดาห์เองเหรอครับ
เสร็จแล้วคุณคุณ
ใช่ครับสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือน
แล้วคุณกิตเอาไปทำอะไรต่อครับ
เราจะนำโครงการจะทำต่อคือจะไปปลูกป่าเพราะปีที่แล้วเราทำการปลูกป่าสองพันต้นที่จังหวัดขอนแก่น
อืม พูดง่ายๆเหมือนกับรับ
ครับ
นะครับ
ซื้อกล้าไม้
ถูกต้องครับจริงๆคือเราปลูกเองได้หมดแต่เราต้องการสอนให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเขาต้องลงแรงอ่ะเขาต้องทำครับอาจารย์
อืม สร้าง ไม่มีอะไร
ครับ
คือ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 ไม่ไม่สามารถที่จะมานั่งรอเข้าแถวแล้วก็ขอกันไปเรื่อยๆมันมันไม่มีที่สิ้นสุดเรากำลังจะสอนกับเขาด้วยด้วยกุศโลบายหรือแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรงตรัสไว้ว่า
ที่ได้ฟรีๆดีฮะเห็นด้วย
เราต้องให้เด็กต้องให้อาชีพพอ
ครับ
เพราะ
เขาทำได้อย่างนี้เราก็จะรู้สึกว่าเขาจะรู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ยเขาได้ หนึ่งพัน บาทสามอาทิตย์เขาได้ หนึ่งพัน บาท มันไม่ได้ยากเลยแล้วเราแล้วเราแล้วเราตอนนี้คือเราเริ่มปลูกแล้วตั้งเป็นตัวอย่าง นะครับให้กับพวกเขาแล้วก็เราก็จะนำนำไอ้กล้าพันธุ์นี้ไปแจกจ่ายหรือว่านำไปปลูกในพื้นที่ที่ที่เขาต้องการต่อไปจากนี้ในอนาคต
ครับ อืม
ที่ที่จริงในของคุณกิตในกลุ่มมีมีพื้นที่ว่างเปล่าไหมฮะที่ที่ให้แบบชาวบ้านที่ไม่มีที่อยู่เข้าไปเริ่มทำกินในพื้นที่นี้ได้ไหมฮะ
มีครับ คือจริงๆไอ้ที่ทำกินแถวนี้คงคงไม่มีนะครับต้องเรียนตรงๆว่าไม่ไม่มีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเขาอยากจะไปเพาะปลูกในในพื้นที่ใน
มันราคาแพง ครับ ต่างจังหวัด
จังหวัดอื่นๆเนี่ย
ครับ
เราจะต้องต้องขอศึกษาก่อนเพราะว่าการย้ายภูมิลำเนาของเขาเนี่ยมันจะเป็นปัญหามากของครอบครัวเอ่ยความไม่พร้อมเอ่ยเงินทุนเอ่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจึงมองว่าเราจะพยายามหาวิธีที่จะทำให้เขายังชีพในเบื้องต้นได้ก่อน
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่เรามองแล้วส่วนที่สามหลังจากโครงการไอ้ตรงสองตัวนี้เสร็จเราจะทำก็คือการ สร้างสร้างอาชีพ
ครับ
นะครับและแจกอาชีพให้กับเขาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสได้คุยกับ หน่วยงานทางราชการบางหน่วยงานนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยนั่งเป็นเลขาธิการของสมาคมแฟรนไชส์และ license ซึ่งเราก็มีแฟรนไชส์อยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมีอยู่ประมาณ
อืม
สามถึงสี่ร้อย ธุรกิจกิจการ เรากำลังเรากำลังคุยกับท่านนายกสมาคมแฟรนไชส์เราอยู่ว่าเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าของกิจการผู้ประกอบการเนี่ย ที่เราทำกิจการอยู่เนี่ยปกติสมมติว่า kiosk รถก๋วยเตี๋ยวคันหนึ่งเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเรายอมลดให้ลงไปสัก
ครับ
ห้าพัน บาทได้ไหมแล้วให้คนพวกนี้เนี่ยเขามาลงทุนเพียงแค่
อืม
ห้าพัน บาทซึ่งตัวนี้ได้เราได้มีการคุยกับเรากำลังจะมีการคุยกับธนาคารหน่วยงานเช่นออมสินหรือ เอส เอ็ม อี Bank เพื่อที่จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนแล้วปล่อยให้โลนพวกนี้ให้กับพวกเขานี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่เราคุยอยู่แล้วก็สิ่งพวกนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถมีงานทำและเริ่มธุรกิจได้เลยดีกว่าที่เขา
ครับ
จะไปนั่งหมักหมู นะทำลูกชิ้น
ใช่ครับ
นะลวกก๋วยเตี๋ยวโดยโดยไม่รู้เรื่องเลยว่าไม่รู้จะทำยังไงลองผิดลองถูกโอกาสมันจะผิดพลาดสูงดังนั้นในตัวของคุณกฤษเองเนี่ยจึงมองว่าวิธีเนี้ยจะเป็นการสร้างอาชีพและให้อาชีพเขาต่อไปในช่วงของ post covid สิบเก้า ครับ
ครับ
อืม
แล้วในการช่วยเหลือมีแผนที่จะทำอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจาก สองสาม เรื่องนี้แล้ว
คือคือตอนนี้เนี่ยที่ที่เราคิดเนี่ยเราเราเราคงจะดำเนินการแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็มองมองในเรื่องของการสร้างอาชีพแล้วก็ฝึกอาชีพซึ่งในในตัวผมเองเนี่ยเรากำลังจะรวบรวมคุยกันก่อนว่าการสร้างอาชีพแบบนี้ถ้าทำแล้วมี
ครับ
feedback ดีเราจะทำเป็นคาราวาน สร้างอาชีพหมายความว่าเราจะหมุนเวียนไปแต่ละกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็สมมติว่าเรามีรวมเพื่อนๆเรากิจการยี่สิบธุรกิจแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในเขตว่าอ่ะใครสนใจอาชีพให้มาดูนะให้มาเจอธุรกิจแล้วมาเห็นเลยครับเออก๋วยเตี๋ยวผัดยังไงทำอะไรยังไงแล้วสนใจก็คุยกับเจ้าของแบรนด์แล้วก็หาทำเลแล้วก็ไปตั้งดังนั้นการทำแบบนี้มันมันดีกว่าการที่นำเงินไปให้กับเขาเพราะการเงินให้เงินกับเขา
อืม อืม
ห้าพัน บาท มันหมดแล้วก็หมดไปแต่ถ้าเราให้อาชีพเขาเนี่ยเขาจะสามารถยังชีพแล้วสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของเขาไปได้เพราะอย่าลืมว่ากิจการแฟรนไชส์เนี่ยมันเป็นการเหมือนกับเป็นธุรกิจที่มันมี
ครับ
format มันมี business format แล้วแล้วก็มีพี่เลี้ยงดังนั้นโอกาสที่จะทำให้เขาอยู่รอดเนี่ยย่อมมีสูงกว่าการที่จะทำ business startup ด้วยตัวเอง
อืม
นะครับในภาวะแบบนี้เราก็เลยจะนำเสนอเป็นทั้งหมดสี่โปรเจกต์ต่อจากนี้เป็นเรื่อยๆครับ
ครับ
อย่างนั้นที่จริงผมขอที่จริงคุณกิตถ้าจะเป็นช่วงนี้จริงน่าจะเป็นการอบรมแบบคล้ายๆเอ่อ
คุณกฤษกำลังทำอยู่ฮะอาจารย์ เพราะคุณคุณกฤษเนี่ยกำลังตั้งโครงการอยู่ใน Facebook อยู่หลายโครงการเลย
ไม่เรียน เรียน เรียนเรียนใน Facebook เลยเปล่าฮะหรือว่าหรือว่าที่ผมกำลังเสนอ
คือคือในโครงในโครงการที่ว่าเนี่ยก็เรียนโดยตรงว่าเราเข้าไปคุยที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเมื่อเมื่อสักสามวันที่ผ่านมาซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งซึ่งหน่วยงานเนี่ยก็สนใจมากเพราะว่ามันจะเป็นการสร้าง
สร้างงาน
สร้างอาชีพสร้างงานได้ถึงประมาณ สองแสน คนที่เราคุยกันไว้นะครับเพราะว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าธุรกิจ
ใช่ ครับ
SME อย่างเช่น ลูกชิ้นทอดหรืออะไรพวกนี้มันสามารถสร้าง generate รายได้วันหนึ่งสัก สามพัน ถึง ห้าพัน บาท
อืม
ซึ่งถ้า สามพัน ถึง ห้าพัน บาทเนี่ยมันสามารถมี margin กำไรอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้า วันหนึ่งเขามีประมาณ เก้าร้อย พัน ถึง หนึ่งพัน บาทเศษๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยู่รอดแล้ว
อืม
ดังนั้นสิ่งสำคัญทางภาครัฐที่เราจะต้องรีบเร่งทำคือการสร้างอาชีพทำยังไงให้เขาถึงถึงอาชีพให้เขาให้ได้อาชีพเก่าถ้าเขาทำได้ให้เขากลับไปทำแต่ถ้าอาชีพเก่ามันมันไม่มีโอกาสแล้วเนี่ยเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาอาชีพใหม่ที่ พอจะมีที่พี่เลี้ยงหรือว่ามีคนที่ช่วยเขาซึ่งสิ่งนี้เองเราจึงมองว่าเราอยากจะให้ภาครัฐเข้ามาเห็นเห็นเห็นการทำงานของกลุ่มเล็กๆของเราและสนับสนุนการทำงานของเราและผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะตกผลึกได้ขออนุญาตนำนำเสนอเพิ่มนิดนึงว่าเนื่องจากว่าที่ในทีมงานของเราเองที่ที่คุยเนี่ยมีดร.ตั้นเนี่ยซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเขตบางแคเนี่ยท่านท่านดีมากท่านลงไปติดต่อทางด้าน
ครับ
เขตพื้นที่บางแคเลยแล้วได้คุยกันในเจ้าหน้าที่เขตบางแคเลยว่าพอจะเจียดพื้นที่ในในในล็อกที่ว่าง ในหน้าตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ได้ไหมซึ่งซึ่งท่านบอกว่ามันจะอำนวยความสะดวกเพราะว่าในในส่วนของราชการเนี่ยเขามี facilitate ก็คือให้ในเรื่องของทำเลนะครับในเงื่อนไขพิเศษเราก็จะเอาคีออสของเราเองเนี่ยในในช่วงสัปดาห์หน้าหรือสองสัปดาห์เนี่ยไป
ครับ
ครับ
ลงเลยห้าตัวแล้วเราก็จะเอาจับมือพ่อแม่พี่น้องในตลาดบางแคที่มันเดือดร้อนจริงๆลองมาเป็นตุ๊กตาเป็นตัวขายเลยโดยมีพี่เลี้ยงคือแฟรนไชส์เนี่ยไปยืนประกบถ้าตัวเขาเองมาตัวเปล่าไม่ต้องทำอะไรครับเพียงแค่ทอดลูกชิ้น ผัดก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ลองดูว่าเขาทำได้ไหมและมีเงินสามารถที่จะกำไรเกิดเกิดขึ้นวันละห้าร้อยบาทหรือหนึ่งบาทได้ไหมนี่จะเป็นไพลอตอีกประมาณสองอาทิตย์ครับตอนนี้เรามีการพูดคุยกันอยู่ทำกันจริงๆเลยไม่ต้องลงทุนใดๆเลยเพราะว่า
ก็ คือสอนจริงเลย ก็ดีฮะดีดี
เราจะให้แฟรนไชส์เจ้าของกิจการซึ่งเขามีรถเข็นอยู่แล้วเขามีลูกชิ้นอยู่แล้วเอามาลงตัดต้นทุนไปเท่าไหร่ เอาต้นทุนกลับไปกำไรให้กับคนที่เป็นคนที่มาเป็น volunteer มาเป็นอาสาสมัครเราจะทำแบบนี้หนึ่งสัปดาห์แล้ววัดผลเราเรามีการพูดคุยกันว่าถ้าทำแล้วประสบความสำเร็จเราจะขยายโครงการนี้ไปทั้งหมดห้าสิบเขต
ครับ อืม
เขตหนึ่งอาจจะประมาณสัก เจ็ด kiosk แปด kiosk เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นโมเดลเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าการสร้างอาชีพโดยแฟรนไชส์เนี่ยมันทำให้ถึงเข้าเข้าถึงกลุ่มคนและมันเกิดขึ้นจริงๆนี่นี่คือเป็นโปรเจกต์ที่เราพูดคุยกันอยู่นะฮะซ
ก็ต้อง
ึ่งเราจะตกผลึกน่าจะประมาณอีกสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์ข้างหน้านี้
ผม ผมผมสนับสนุนแนวคิดคุณกิตเลยนะเพราะว่าถ้าทำดีๆเนี่ยมันจะเป็นโมเดลสตาร์ทอัพให้กับเขตอื่นและเขตอื่นหรือจังหวัดอื่นเนี่ยก็สามารถมาก๊อปปี้โมเดลตัวนี้ไปใช้งานได้อีก
ครับ ถูกต้อง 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 ใช่ครับคุณ Kritchai เพราะว่าว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยเราเราไม่มีเวลาเพียงพอที่จะไปเริ่มต้นนับหนึ่งเราจะต้องเรียนรับประมาณนับห้าหกเจ็ดแปดโดยเอา
ครับ ครับ
ใช่
แบรนด์ที่มันมีอยู่แล้วเช่นก๋วยเตี๋ยวเคียงเอ็มพายหรืออะไรก็แล้วแต่ไปฝังในพื้นที่ที่แบบมันโล่งอยู่อ่ะมันไม่รู้จะทำอะไรจะให้เขาไปลงทุนสักห้าหมื่นหกหมื่นเขาไม่มีเงินอ่ะแต่ถ้าเกิดเจ้าของผู้ประกอบการเอารถเข็นมาเลยเอาก๋วยเตี๋ยวมาแล้วมาผัดแล้วก็คุณมาเรียนตรงนี้เลยมันมา
ครับ
on the job training ที่พื้นที่เลยแล้วเกิดขายได้
อืม ครับ
คุณก็มาซื้อต่อธุรกิจไปสิฮะ
ที่จริง
แล้วทางครับ
ครับ
เรื่องนี้คุณกิตน่าจะนำเสนอผู้ว่ากทมนะท่านอัศวิน
เอ่อตอนนี้เนี่ยผมก่อนก่อนที่จะทำตรงนั้นเนี่ยผมจะทำ
จะเร็วกว่า
pilot ขึ้นมาก่อนผมจะทำ case study แล้วก็ถ่ายเป็นเป็นหนังซีรีส์ให้ดูเลยว่ามันทำแล้วสำเร็จ
นำร่อง
อืม
คือคือคือเนื่องเนื่องจากว่าเราเป็นเอกชนทางทางทางภาครัฐอาจจะไม่เชื่อในแนวความคิดเรา
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่เราบอกว่าเราเราทำจริงๆเราอยากจะช่วยคนจริงๆและอยากจะให้เอา pilot เนี่ยไม่สงวนใครจะเอาไปทำก็เอาไปทำ
ครับ
มันจะเกิดโมเมนตัมคือคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะว่าผมยังมองว่า อาชีพทางด้านอาหารเนี่ยมันยังคงเป็นสิ่งสำคัญ
ไปได้อยู่
อืม
และผมกำลังจะบอกงี้ครับว่า post covid เนี่ยผมยังไม่คิดนะครับว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาแบบทันที
ใช่ครับ
ผมอาจจะต้องใช้เวลาสามเดือนสี่เดือนหรือถึงหกเดือนซึ่งเรารอไม่ได้
ครับ คุณกิตฮะ
เพราะความยากจนมันเข้ามารอไม่ได้ฮะครับ
คุณกิตฮะ ขออนุญาตนิดนึง ผมขออนุญาตพักเบรกท่านก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตคุยกับท่านต่ออีกสักช่วงหนึ่ง
ได้ครับ ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับขอบพระคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพักเบรกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยแนวคิดกับคุณกิตกันต่อ เนื่องจากท่านก็มีวิชั่นในการที่จะช่วยเหลือสังคมในช่วงโควิดนะครับ แล้วจะได้ต่อยอดกันอย่างไร เผื่อใครมีไอเดียเอาไปสานต่อได้เลย พักเบรกครับ พบกันช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ
ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมี